แค่นี้ต่อไปนะครับบล็อกหนึ่งขวาซ้าย ยาวนะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา ฟัง beat 4 3 ไป มา ยกเข่า เชิดชา box step ล็อก skip baby ไม่หมุนเลย step knee เชิดชา มา ยกเข่า ล็อก back ชาชา box step ล็อก skip baby step knee ชาชา มา ยกเข่า chassé box step ล็อก skip baby step knee ซ้าย ชาชา มา ยกเข่าเชิดหน้า chassé box step มา ล็อก skip 4 3 2 step knee.